สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ มาเรามาขึ้นตะกร้าแบบสี่เหลี่ยมกันบ้างเนาะ อันเนี้ยคือเราจะมาทำแค่เหมือนเขาเรียกว่าไงถักเปียทุกคน ก็ต้องโค้งเหมือนกันนะเนาะ โค้งไปอย่างนี้เหมือนกัน ยาวๆไปฝั่งนี้อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาไหมคือสอดเข้าไปในรูแล้วก็เอาไหม ร้อยมาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเปียเลยนะ แล้วก็ถักขึ้นไปแบบนี้ค่ะ นี้หนึ่งเงี้ย อันนี้เป็นสองหนึ่งสองสามสี่ ห้าแบบนี้ค่ะ อันนี้คือทางยาวค่ะ ทางยาวของสิ่งที่เราจะให้ยาวแค่ไหน ยาวมาอย่างนี้แล้วก็กว้างไปอย่างนู้นเนาะ เพราะฉะนั้น Papapha จะทำยาวเยอะๆ ไม่จำเป็นต้องนับก็ได้เนาะ อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะทำใหญ่แค่ไหน Papapha น่าจะทำประมาณเท่านี้ เดี๋ยวดูว่าได้กี่ห่วงเนาะ โอเคทุกคน Papapha เอาทั้งหมดสามสิบนะคะ นี่คือก้นน้องขึ้นไปยาวขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ตัวน้องจะยาวแค่ไหนก็ทำไปเรื่อยๆเลยเนาะ พอเราทำมาได้ที่เราต้องการเราก็ไม่ต้องทำปมอะไรเลยนะ ก็แค่เอาตัวเนี้ยเกี่ยวเข้าไปในรูถัดไป รูนี้ใช่ไหม ก็รูถัดไป เกี่ยวแบบนี้แล้วก็เอาไหมขึ้นมา แล้วก็ม้วนกลับแบบนี้ค่ะ นี่คือกลับไปทุกรูเลยค่ะ กลับไปทุกรูเลย ทุกคนพอเขาถักมาจนสุดแบบนี้เนาะ มาถึงตรงนี้นะ มันจะเหลืออีกประมาณติ่งหนึ่งเนี่ย ติ่งให้ดูนะ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้ พอได้แบบนี้เนาะ เราก็ถักขึ้นมาเปียหนึ่งค่ะทุกคน เปียหนึ่งแบบนี้ แล้วเราก็หมุนกลับด้านค่ะ ใส่นี้หมุนกลับมาให้เป็นฝั่งนี้เนาะ แล้วตรงนี้เราไม่ต้องทำนะ รูแรก เราทำรูสองค่ะ ก็คือใส่เข้าไปในเปียแบบนี้ ออกมาแล้วก็ร้อย เป็นแบบนี้เลย นี่นะทุกคนเหมือนเดิมเลยพอมาชิดตัวนี้ก็ถักโซ่หนึ่งอัน แล้วเราก็จะกลับแบบนี้เลยก็ได้นะ ไหมมันก็จะบิดไปตามความรู้สึกไม่ใส่โซ่แรกนะ ใส่โซ่สองค่ะ ทำแบบนี้ Papapha คิดว่าจะทำยาวไปประมาณสักสามสิบแถว ยาวขึ้นไปก็คือเราจะวัดตัวน้องด้วยเนาะว่าน้องยาวแค่ไหนก็ยาวขึ้นไป สามสิบถึงห้าสิบ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ากว้างแค่ไหนเดี๋ยวถักไปเรื่อยๆเลย ถ้าได้ทุกคนจะทำให้ดูว่าบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวไหมก็คนละสีบ้างอะไรบ้างเนาะจะบอกว่าสีแดงจะหมดแล้วและซึ่งไปวัดกับตัวน้องอะ่ะตรงนี้มันพอดีแล้วควรจะทำขึ้นไปมากกว่าแต่เรามาด้านนี้นึกออกปะแล้วไหมจะไม่พอเราก็ต้องแบบวิธีแก้ปัญหาก็เลยป้าพาคิดว่าจะมาทำด้านนี้ซึ่งมันจะเป็นคนละลายนึกออกใช่ปะเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับว่าทำไปพร้อมๆกันนึกออกไหมเพราะว่าไหมมันมีแค่นี้จริงๆอะหมดแล้วก็ไม่มีแล้วนะป้าพาก็เลยเหมือนคิดขึ้นมาใหม่ว่าจะทำตรงนี้สักสามแล้วกัน หนึ่ง สองไหมสองก็พอมั้ง อ่ะแล้วก็จิ้มลงนี่จิ้ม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 แล้วก็ขึ้นลายใหม่ให้มันไปฝั่งนู้นซะทุกคนเพื่อความยาวจะได้เท่าตัวน้องนึกออกปะ โอ้ยเนาะก็สดๆกับตรงนี้เลยนะคะพี่เพอ สดๆกับตรงนี้เลยนะจ๊ะ คือไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนก็เพราะว่าไหมอ่ะผ้ายืดอ่ะป้าพาจะเอามาทำให้หมดแล้วหมดแล้วก็หมดแค่นี้ไม่ได้ทำต่อแล้วเนาะเพราะจริงๆซื้อมาเก็บไว้เยอะมากๆค่ะแต่ตอนนี้ถักไปสองสามตะกร้าใหญ่ๆนี่ก็คือจะหมดแล้วค่ะ เนี่ยเราก็จิ้มจะพูดว่าจิ้มมั่วแต่ให้มันโดนทุกแถวแค่นั้นเองนึกออกใช่ปะโดนทุกแถวอะอะจิ้มมั่วแต่โดนทุกแถว เนี่ย แล้วต่อไปอ่ะเราก็จะมาจิ้ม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 แล้วมันก็จะเป็นคนละลายเหมือนเป็นลายถากแบบเนี้ย <laughs> เป็นไปตามนี้นะอย่าว่ากันนะ เอาไม่ดูแล้วนะเนี่ยว่ามีการแก้ไขกันเล็กน้อยโอ้ยจิ้มยากมากเพราะว่ามันเป็นผ้าสีแดงที่เคยซื้อมาแบบถูกทุกคนสีเขาจะสดกว่าแต่ว่าอ่ามันไม่นิ่มอ่ะมันกระด้างกระด่างอ่ะทุกคนมันกระด้างกระด่างจะพูดว่าไงอ่ะมันก็เหมือนเสื้อยืดที่มัน อ๋อเสื้อราคาถูกกับเสื้อราคาแพง มันไม่นิ่มอ่ะนะแต่มันเหลือไงก็เลยจะเอามาทำให้หมดเนาะอย่างน้อยมันก็เป็นสีแดงเดียวกันยังไม่รู้ว่าจะใช้สีอะไร ใส่เพิ่มเลยนะถ้าพื้นมันไม่ใช่สีแดงทั้งหมดอ่ะมันต้องไม่สวยแน่ๆเลยทุกคน ก็พยายามจะทำให้หมดเหลือม้วนสุดท้ายแล้วนะ โอเคชวนคุยแค่นี้ถ้าไงไปทำต่อละเดี๋ยวจะดูว่าทำยาวแค่ไหนแล้วเอามาให้ดูนะ นี่ค่ะทุกคน ดูคนละสี คนละด้านเก๋ๆเลยอะคือเก๋มากจะบอกเลยตรงนี้นะเขาจะเป็นเหมือนถักมาแล้วเนาะถักไหมมาแล้วค่ะเนี่ยตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวป้าพาจะเก็บไหมตรงนี้ที่มันเหมือนแบบให้มันเป็นลายเดียวกันให้เขาตั้งกระบอกขึ้นมาเนาะโดยการถักไปเรื่อยๆแบบนี้อันนี้มาสุดตรงนี้ถูกไหมคะเนี่ยมาสุดตรงนี้ แล้วก็ถักย้อนมาอีกมุมหนึ่งให้เขาเพื่อความสวยงามค่ะทุกคน อันนี้คือเสร็จตรงนี้แล้วถักไปอีกหนึ่งอันเหมือนเดิมเนาะแล้วเราก็เกี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกคนเพื่อให้เขาอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะมีตรงนี้เพื่อที่จะดันขึ้นไปแล้วมันจะสวยอ่ะ เวลาเราถักขึ้นไปแล้วมันจะสวยเนาะ เดี๋ยวจะเอาแบบให้ดูเห็นแบบเยอะแยะเลยที่ทำเอาไว้เนาะใส่ตะกร้าไว้ว่าจะไปซัก มาค่ะทุกคนเราจะมาให้ดูตอนจบว่าเก็บยังไงเนาะอันนี้คืออันสุดท้ายแล้วนะคะอลิสก็มากวนอะ <laughs> อลิสมากวนนี่เป็นแบบนี้นะอันสุดท้ายนะ เราก็จะเกี่ยวจากข้างบนเนาะข้างบนนะที่เขาเป็นเปียกันอยู่แล้วนะ เกี่ยวแล้วก็เอาอันนี้เข้ามาค่ะ เข้ามาอย่างนี้อันนี้คือจบของเราเพื่อจะขึ้นต่อไปถูกปะแต่อันนี้คือเราจะเปลี่ยนสีด้วยอะไรด้วยเราจะเก็บสีแดงไปเลยค่ะทุกคน โดยการที่ดึงตัวนี้ออกนะย้อนกลับมาตัดเลยนะถ้าสมมุติว่าใครแบบยาวเกินไปตัดเลย ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมา แล้วก็เอากลับไปที่เดิมค่ะมุดที่เดิมแบบนี้ เพื่อให้เขาเป็นห่วงเหมือนกันด้านบนอย่างนี้ <laughs> ทุกคนขออภัยคือจะถ่ายแล้วอลิสก็กวนแต่เราก็ห้ามเขาไม่ได้เนาะ นี่จบแบบนี้เลยทุกคนตัดทิ้งไปแล้วก็เก็บนะอลิสชอบเหรอลูกก็เก็บแบบว่า เหมือนเดิมนะซิกแซกซิกแซกตามนี้ไปได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นสีใหม่แล้วก็แบบใหม่กันค่ะขึ้นให้ตั้งฐานขึ้นมาก่อนไป อันนี้ถ้าทุกคนไม่ได้ทำแบบ Papapha คือมันเป็นหน้าเดียวกันหมดแล้วก็เราก็แค่ทำรอบอีกครั้งหนึ่งตอนนี้จะเห็นว่าทุกด้านน่ะเป็นรอบเดียวกันหมดแล้วนะคะนั่นก็คือจะต้องมีสองอันแบบนี้สองอันแบบนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเปียแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะสี่เหลี่ยมเนี้ยเป็นรอบแบบนี้หมด Papapha จะขึ้นสีชมพูละชมพูอ่อน แล้วก็จะมีอ่อนกว่านี้อีกอันนี้จะทำเป็นฐานเนาะให้เราเกี่ยวขึ้นเนาะ เดี๋ยวดูก่อน นะคะตรงนี้จะเป็นเปียแบบนี้ใช่ไหมคะข้างๆจะเป็นอย่างนี้เราขึ้นฝั่งนี้นะฝั่งนี้ไม่ใช่นะคะขึ้นแบบนี้คือเราแทงอันนี้กับอันนี้คู่กันค่ะเพื่อให้เขาตั้งขึ้นมาแล้วกลับมานะฝั่งนี้อีกครั้งหนึ่งดูนะ นี่คือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นปะอ่ะ โอเคทุกคนโทรศัพท์เข้าก็เลยแบบถักไปยาวๆเนาะคุยโทรศัพท์ไปด้วย ตรงนี้นะถ้ามีแค่นี้ก็ทำแค่นี้ให้เขางุ้มเข้ามาได้เลยค่ะ อันนี้คือจะเป็นด้านในนะคะ ด้านในนะทุกคนเจ็บมืออ่ะ เพราะว่า ไหมไม่มีคุณภาพทุกคนอย่าไปซื้อนะเจ็บมือมาก เวลาเราจะยัดเข้าไปในในรูที่เราต้องการเนี่ยคือมัน เจ็บมือมากๆเลยอะทุกคน โอ้ยอยากจะร้องไห้เป็นภาษาฝรั่งเศส บ่องชูบ่อง <laughs> งัดไม่ได้ งัดไม่เข้า คือใช้อันเล็ก เล็กกว่านั้นอะ ใช้อันเล็กกว่านั้นอึ๊บ อึ๊บ นี่นะแนะนำนะให้ซื้ออันดีๆนะทุกคนไหมอะ ยอมเสียตังค์เพิ่มหน่อยบางครั้งอันถูกสามห้าอันแพงสี่สิบห้าอะไรเงี้ยเราก็ซื้ออันแพงดีกว่านะ แล้วเราก็จะได้งานที่มีคุณภาพด้วยค่ะ อ่ะยัดไปในรูนี้นะทำวนไปเลยค่ะจนกว่าจะเสร็จอันนี้คือฐานแรกเนาะแล้วพอฐานต่อไปเราก็ค่อยมาทำขึ้นกันแต่เดี๋ยว Papapha จะมาทำลายใหม่ให้ดูนะวันนี้เนาะ ทุกคนจะให้ดูไหมดีนะเวลาเราทิ่มเข้าไปเนี่ยคือมันมันทิ่มได้เลยอะ เนี่ยมันนุ่มมากเลยอะปุ๊บเข้าไปปุ๊บคือไหมผ้ายืดอะไม่ควรที่จะยากนึกออกใช่ปะคือถึงมันจะใส่ยากเมื่อกี้แต่มันไม่แข็งไงมันปึ๊บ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 ปั๊บนี่จะมาให้ดูตอนจบเนาะเหลืออีกสองอัน แล้วเราก็จะขึ้นตะกร้าขึ้นไปค่ะ ทำไมมีฝั่งนู้นด้วย เอี้ยวไปฝั่งนู้นเฉยงงเลยขึ้นไม่ขึ้นผิดนะ แต่ไม่เป็นไรเขาก็จะมาประจวบอยู่ที่เดียวกันเนาะ เราก็เก็บเขาขึ้นมาให้เป็นรอบหนึ่งก่อนเนาะทุกคน รอบนี้ ดึงเขานิดหนึ่งจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะแต่ว่า ตอนเราทำเราจะพลิกแบบนี้นะเพราะว่าเราจะเอาตรงนี้เขาตั้งฉากขึ้นทุกคนตั้งฉากแบบนี้หงิกงิกงองอนะคะพอไหมไม่เท่ากันทุกคน แต่ก็โอเคนะโดยรวมแล้ว Papapha ก็พอใจชอบอยู่ มันจะได้เป็นกระจาดกระด้งแบบนี้แหละแมวชอบหมาชอบเนาะอ่ะ เราก็มาขึ้นกันเลยนะคะ ขอดูลายนิดนึง เรากลับด้านมานะให้เราไปเอาตัวนี้มาค่ะตัวนี้นะ กลับเข้ามาค่ะม้วนมาอีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้ เขาต้องมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะคะเขาต้องมาอยู่ฝั่งนี้เพราะเราจะถักไปทางนู้นเนาะ ลายใหม่ของเราวันนี้นะเราจะจิ้มลงตรงกลางค่ะตรงกลางตรงกลางอันนี้ตรงกลางนี้ปกติเราจะขึ้นข้างบนใช่ไหมแต่วันนี้เราจะจิ้มค่ะ จิ้มลงตรงนี้ โดยที่ไม่ได้เอาไหมขึ้นมาเนาะ จิ้มลงนะทุกคน จิ้มลงตรงนี้ เดี๋ยวพอแถวต่อไปอ่ะมันจะเห็นชัดขึ้นว่าเขาลักษณะเป็นยังไงทุกคน มาค่ะทุกคนจะเสร็จแล้วแต่ว่า Papapha คิดว่าจะมาทำหูหิ้วตรงนี้นิดนึงเพราะว่าต้องอุ้มน้องขึ้นข้างบนเนาะถักมาธรรมดาแบบนี้พอมาตรงถึงหูเนี่ยเราก็นับให้เขาเท่ากันค่ะแปด แปดแล้วก็แปดแบบนี้เราก็ทำหูขึ้นไปแบบทำห่วงเขาเรียกว่าไง อ๋อถักขึ้นไปธรรมดาค่ะแปดอันค่ะหนึ่ง สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราทำแปดปุ๊บ
ปุ๊บแล้วเราก็เอามาเกี่ยวค่ะมาเกี่ยวฝั่งนี้เลยนะเราก็นับเอาค่ะนี่สองสี่หกแปด สองสี่หกแปดเก้าค่ะทุกคนอีกอันหนึ่งเก้า เก้า สองสี่หกแปดเก้า แล้วก็มาจิ้มทำอันนี้เลย อุ้ย ให้เขาออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคนทั้งสองด้านเลยนะด้านนี้เราก็ทำ ทำไปก่อนรอบนึงเดี๋ยวรอบที่สอง เราจะมาทำให้ดูอีกทีค่ะอันนี้ก็ถักไปจนประจบกันนะ จะเสร็จแล้วทุกคนตรงนี้เราทำไปเก้าใช่ไหมคะนี่มาประจวบกันแล้วนะคะ เราก็จะทำทับเขาขึ้นไปเลยอ๋ออันนี้เหลืออีกอันหนึ่งทำนี่อันหนึ่งก่อนขึ้นไปนะคะเราควักขึ้นไปแบบนี้เลยอ้อมเข้าไปเลยค่ะทุกคน นี่ เราลองทำไปเก้าก่อนนะ สอง ไหมเราทำไปเก้ายังไม่ครบเพราะว่ามันแบบว่ามีความย่นเราก็ทำเพิ่มไปอีก สามสี่ อันได้เลยค่ะทุกคนจนกว่าเราจะพอใจ ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรเนาะ สิบ นี่เราทำจนมันสวยอะสวยแล้วทุกคนสวยมากๆแล้วก็เข้ามาทิ่มที่เดิมเนาะ แล้วเดี๋ยวเก็บไหมได้เลยนะอันนี้เสร็จแล้วค่ะ Papapha เอาสูงแค่นี้ ตรงนี้คือที่ประจวบสุดท้ายแล้วนะคะ สนุกทำไปก็สนุกไปเสียดายไหมหมดแล้ว คงไม่ได้ทำเพิ่มเดี๋ยวดูก่อนเนาะว่าจะได้ทำเพิ่มอะไรหรือเปล่าวิธีเก็บบางคนก็ทำแตกต่างกันเนาะเดี๋ยว Papapha ตัดทิ้งไปเลยจะได้ไม่เกะกะตัดประมาณนี้ค่ะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป เอาตัวนี้เข้ามาในห่วงนี้เหมือนเดิมค่ะ นี่เห็นปะเข้ามาแน่นๆอย่างนี้เลย นี่ เราจะดึงเขาปิดแบบนี้เลยก็ได้เห็นปะ แล้วเราก็สอดไหมไปเรื่อยๆค่ะให้เขาแน่นๆ ใช้อันนี้เล็กๆก็พอค่ะ ไม่ต้องแบบมีเข็มก็ได้นะ เสร็จแล้วถ้าเขาลุ่ยออกมาอีกเราก็ซ่อมแซมให้เขาได้เพราะว่าเราทำของเราเองเนาะ เรียบร้อยไงเราเอาไปให้เจ้านายเราใช้กันเลยค่ะไป